สวัสดีค่ะร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาลูกค้ามาดูกับตัวตู้อบนะคะเดิมตัวนี้ค่ะมันก็จะเป็นตู้อบข้าวนะคะข้าวเปลือกบ้านเราธรรมดานะคะเพราะว่ามีลูกค้า request มานะคะว่าจะเอาเป็นอบข้าวฟ่างนะคะทีนี้เราก็จะทำการแปลงให้นะคะตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแปลงแก๊สแปลงไฟอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็แปลงตัวตะแกรงให้นะคะเดี๋ยวเราลองมาดู การทำงานของเครื่องตัวนี้นะคะว่ามันจะเป็น ยังไงนะคะ ตัวนั้นก็คือตัวทำความร้อนนะคะเป็นระบบแก๊สค่ะ เนี่ยค่ะลักษณะข้าวที่เราได้เอามาอบนะคะเป็นข้าวฟ่างเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะสามารถแปลงให้ได้นะคะ เนี่ยค่ะโดยข้าวฟ่างโดยเฉพาะเลยนะคะตัวนี้ โอเค นะคะตัวนี้ก็ 1.3 ตันนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะจะนำไปอบข้าวฟ่างก็ติดต่อทางร้านเรามาได้นะคะเดี๋ยวจะ พูดคุยกันได้นะคะสำหรับปัญหาที่ลูกค้าสงสัยเนาะค่ะขอบคุณมากนะคะ